แจกพิกัดร้านชาบู 299 บาท ย่านราชเทวี และวันนี้ซีเกมมากับ so-drink นะคะ บอกได้เลยว่าคนที่ชอบกินชาบูแบบซีเกมเนี่ยซดน้ำซุปฉ่ำน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการไล่เค็มได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะ ในการกินชาบูของซีเกม ไม่รอช้านะคะ ไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านชูบาชาบูนะคะโอ้โหวัตถุดิบสดใหม่ทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อกระซิบนิดนึงนะคะว่าคนที่เป็นสายเนื้อ lover เนี่ย สั่งได้ไม่อั้นเลย รวมทั้งมีอาหารทะเลทั้งของทานเล่นก็เยอะมากเช่นกัน อยากจะบอกนะว่าวันนี้น้ำซุปที่ร้านเนี้ยเด็ดมากๆ มีให้เลือกถึง 4 ซุปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุปน้ำดำซุปหม่าล่า ซุปชาบู แล้วก็ต้มยำ คนที่เป็นสายซดน้ำซุปนะคะ บอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้มากๆ ยังไม่พอนะแก มีน้ำจิ้มสุดพิเศษด้วย มีน้ำจิ้มทั้งหมด 3 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็นซุกี้พอนสึหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มงาค่ะ โอ้โหบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ขอตัวไปกินแซ่บก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะกินกันนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆ ไม่งั้นนะตัวเราตุ๋ยแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือ so-drink นั่นเอง ชงเลยค่ะ
So-Drink ตัวนี้ชงดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ กับน้ำ 150 ml
กินเท่าไหร่ก็ไม่กลัวตุ๋ย
เอาละค่ะ คนๆๆให้ละลายแล้ว แล้วก็ดื่มได้เลยจ้า หอมอร่อยสดชื่นรสชาติชามะนาว ดื่มง่ายสุดๆ ทีนี้ก็ลุยกันเลยค่ะ โซะโซะโซะไม่ต้องรู้สึกผิดกันแล้ว
กินชาบูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าร้านนี้ก็มีไอติมล้างปากด้วยมีหลากหลายรสชาติมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย นี่ โอ้ยอิ่มมาก แต่อยากจะบอกนะคะว่าเราอิ่มแค่ไหนก็ไม่กลัวตุ๋ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ค่ะ so-drink สำหรับคนที่ชอบกินชาบูซดน้ำซุปฉ่ำๆแบบซีเกมนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเอาอยู่มากๆเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตุ๋ยเพียง so-drink ค่ะ Yes. สดชื่น